Mission และ Vision ขององค์กรเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่มีเวลาเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ และวันนี้ก็เป็นตอนที่ 14 แล้วนะครับที่เรามาเจอกัน ครั้งที่แล้วตอนที่ 13 เนี่ยเราพูดกันถึงการแบ่งส่วนคนเป็น 20 70 10 ของบริษัท GE General Electric นะฮะ บริษัทที่มีการบริหารงานระดับโลกของ Jack Welch นะครับ ใครที่สนใจเรื่องนี้ก็ไปหาฟังกันได้นะครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงส่วนคำคำหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความ สำคัญมากแล้วก็มีการพูดกันเยอะในองค์กรขนาดใหญ่ คำนั้นคือคำว่า strategy นะครับคำนี้ไม่ว่าใครพูดขึ้นมาเนี่ยก็จะดู ดีขึ้นมาทันทีนะครับ เพราะว่าคำนี้เป็นคำที่กว้างมากนะฮะคือ strategy แปลว่ากลยุทธ์นะฮะกลยุทธ์ ทีนี้ กลยุทธ์เนี่ยมันคืออะไรกันนะครับ ผมก็อยากจะ เล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับคำว่าแผนกลยุทธ์เนี่ย ก็คือ วิธีการนะครับที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายละกันนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า strategy หรือกลยุทธ์ก็คือวิธีการที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมาย สิ่งที่สำคัญสำหรับองค์กรหลายๆแห่งเนี่ยก่อนที่จะมีคำว่า strategy ซึ่งเดี๋ยวผมคงได้มีโอกาสมาเล่าให้หลาย ๆ ท่านฟังนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญ มากกว่ากลยุทธ์บางทีแล้วก็คือเป้าหมายนะครับ เพราะถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย คุณก็มีกลยุทธ์ไปก็เท่านั้นนะฮะ ทีนี้มันจะมีคำอยู่ 2คำซึ่งผมอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็มีนะครับวันนี้ในองค์กรใหญ่ 2คำนั้นเนี่ยคือคำว่า mission กับ vision นะครับสองคำนี้เนี่ยมีการ ใช้กันค่อนข้างสับสนค่อนข้างเยอะนะฮะ วันนี้ก็จะมาลองเล่าให้ฟังนะครับ เป็นมุมมองหนึ่งว่ามันคืออะไรกันแน่นะฮะ แรกที่สุดเนี่ย mission นะครับ คำว่า mission เนี่ยจริง ๆ แปลเป็นภาษาไทยหลายองค์กรเนี่ยแปลว่าพันธกิจนะฮะพันธกิจ แต่ว่าถ้าให้แปลเป็นอังกฤษเป็นอังกฤษให้เข้าใจง่ายๆนะครับเป็น definition อันหนึ่งซึ่งส่วนตัวแล้วผมทำงานทางด้านนี้มาค่อนข้างเยอะเนี่ยค่อนข้างชอบเข้าใจง่ายเนี่ย mission คือ why we exist นะฮะนี่คือภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็คือ มีเราทำไม นะฮะทำไมต้องมีบริษัทเราด้วยนะครับถ้ามีกับไม่มีมันแตกต่างยังไง มันคือเหตุผลของการดำรงอยู่ขององค์กรบนโลกใบนี้นะครับ พูดให้มันดูใหญ่ mission เนี่ยเป็นสิ่งที่ ถ้ามีองค์กรเราอยู่ในโลกเนี่ยแล้วมันจะดียังไง เช่นนะครับลองฟังของ Google นะฮะ Google เนี่ย mission คือ organize the world information and make it accessible to everyone นะครับ เขามีอันนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะ หมายความว่า เขาอยากจะจัดการกับข้อมูลทุกอย่างบนโลก แล้วก็ publish ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยเข้าถึงได้ อันนี้คือเป้าหมาย และเป็นพันธกิจหลักของ Google นะครับ ซึ่งทุกๆอย่างที่เขาทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Google Search Google Drive หรือระบบปฏิบัติการ Android ที่เขาทำใช้อยู่เนี่ย ก็เชื่อในเรื่องการเปิดข้อมูลมากนะครับ ที่ไหนที่ข้อมูลปิดอย่างเมืองจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยเห็นด้วย แล้วก็ไม่อยากไม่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 จะพยายามไม่เข้าไปทำงานด้วยนะครับ เพราะสิ่งนี้คือสำคัญคือ mission สิ่งถ้าคุณเป็นบริษัท non-profit นะครับ mission ของคุณอาจจะเป็น เราอยู่เพื่อปกปักรักษาผืนป่านะครับ คือสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดขององค์กรนะครับ คือพันธกิจขององค์กรนะครับ คือเวลาเราพูดถึงคำว่า mission แล้วเนี่ย มันก็จะมีอีกคำหนึ่งนะครับคือคำว่า vision นะครับคำว่า vision เนี่ยภาษาไทยแปลว่าวิสัยทัศน์นะครับ วิสัยทัศน์เนี่ย ภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งซึ่งแปลมา อาจจะเข้าใจง่ายกว่า คือแปลว่า where do you want to be นะครับ คือคุณอยากจะไปอยู่ที่ไหน วิสัยทัศน์เนี่ยคล้ายๆกับเป็นเป้าหมายระยะไกลนะครับ ยกตัวอย่างถ้าคุณเป็นบริษัทที่อยากจะทำกำไรมากๆเนี่ย คุณอาจจะบอกว่า คุณอยากจะเป็นบริษัทที่เข้าไปอยู่ในกลุ่ม Fortune 100 ของอเมริกาภายในปี 2020 อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น vision ได้ หรือว่า ถ้าคุณเป็นบริษัทที่ปกป้องผืนป่าคุณจะบอกว่าหน้าที่ของคุณบริษัทของคุณมีเป้าหมายคือปกป้องผืนป่าจำนวน 1 ล้านเอเคอร์ และทำให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็น 2 ล้านเอเคอร์ภายในปี 2025 อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น mission เนี่ยคือเหตุผลของการดำรงอยู่นะครับ เป็น action ว่าคุณอยู่แล้วคุณจะทำอะไรให้มันดีกับโลกใบนี้บ้าง vision เนี่ยคือเป้าหมายนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาอีกมุมมองหนึ่งนะครับ บริษัท GE เนี่ย General Electric ซึ่งผมเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย เขามีความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามี strategy นะครับ มี วิธีการที่เขาบอกกับลูกน้องทุกคนเลยนะฮะว่า strategy ของเขาเนี่ยคือ เขาจะเป็นองค์กรที่ทำธุรกิจหลากหลายนะครับ แต่ธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสองของโลกเท่านั้นนะครับ เป็น strategy ที่น่าสนใจตรงที่เป็น strategy ที่บอกว่าจะทำอะไรและบอกว่าจะไม่ทำอะไรด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ซึ่งผมว่าองค์กรเมืองไทยหลาย ๆ ที่เนี่ยขาดหายคือ เรามักจะพูดถึงแต่สิ่งที่เราอยากจะทำ แต่เราไม่พูดถึงสิ่งที่เราไม่ทำนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วบริษัทที่เหมือนกับบริษัท GE เลยเนี่ย คือ Apple นะครับ Steve Jobs เนี่ยเริ่มต้นตอนที่เขากลับเข้ามาบริหารงานที่ Apple เนี่ยสิ่งแรกที่เขาทำคือเขาเห็นว่าบริษัท Apple เนี่ย ทำมันทุกอย่างเลยนะฮะ ทำทุกอย่างเลยนะครับ มีทำปรินเตอร์ด้วยนะครับ ตอนนั้นไม่ได้ทำแค่คอมพิวเตอร์นะฮะ Steve Jobs ก็ดูแล้วดูทรงแล้วแบบทำทุกอย่างเนี่ยคงจะไม่ไหว คนมีอยู่เท่านี้ เขาก็เลยตัด Product มากมายของ Apple ออกไปเลยนะฮะจาก 20 อันเนี่ยเหลืออยู่ 4 อันเท่านั้นเอง แล้ว Steve Jobs บอกว่า strategy จริงๆแล้วคือการบอกว่า ฉันจะไม่ทำอะไรนะครับซึ่งมันเป็นมุมมองที่ตรงกันข้ามเลยกับหลายๆครั้งที่เราคุยว่าเอ้ยฉันจะทำอะไร อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ดีเอาลองเอาเป็นลองใช้ได้นะครับเพราะว่าการที่จะบอกว่าทำอะไรบางทีมันง่ายเราอยากจะทำไปเสียทุกอย่างเลย การที่จะทำเสียทุกอย่างเนี่ยองค์กรนั้นเนี่ยยากมากที่จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น การรู้ว่าตัวเองจะไม่ทำอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็น strategy และเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ บริษัทอย่าง Apple เนี่ย จริงๆแล้วมีเรื่องนึงมาเล่าให้ฟังนะฮะลอง search YouTube ได้นะครับ มีเวทีหนึ่งนะฮะ Steve Jobs เนี่ยขึ้นไปพูดกับ Bill Gates นะครับขึ้นไปพูดคุยกับ Bill Gates แล้ว Steve Jobs ก็เล่าเรื่องตลกให้ Bill Gates ฟังฮะเขาพูดล้อเลียน CEO คนเก่าของ Apple ที่เขาขึ้นมาแทนเขาบอกว่า เนี่ย CEO คนเก่าของ Apple เนี่ยชอบพูดว่า เนี่ย Apple เนี่ยเป็นเหมือนกับเรือนะฮะ เป็นเรือที่มีรูอยู่ แล้วหน้าที่ของผมเนี่ยก็คือทำให้เรือเนี่ยมันหันหัวไปให้ถูกทิศทาง นะ อันนี้มันเป็นคำประชดประชันนะครับ ของ Steve Jobs จริงๆแล้วเรือเนี่ยก็เหมือนบริษัทนะครับแต่ว่าบริษัทจะหันหัวไปในทิศทางไหนเนี่ย ก็คือ vision หรือ mission ที่ผมพูดไปถึงตะกี้นี้นะฮะซึ่งมีความสำคัญใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจคือหลายๆบริษัทเนี่ย เรือมันมีรูอยู่ฮะมันกำลังจะจมนะฮะอย่าง Apple ตอนนั้นเนี่ยคือกำลังจะจมเพราะเป็นบริษัทที่คนเนี่ยไม่อยากมาทำงานเป็นบริษัทที่เรื่อง culture เรื่องอื่นๆที่เป็นสภาพแวดล้อมในการทำงานเนี่ยมันไม่เอื้อ ซึ่งหมายความว่าคุณจะมี goal มี strategy ดีแค่ไหนก็ตามซึ่งผู้บริหารระดับสูงเนี่ยชอบพูดกันใช้เวลาในห้องประชุมเยอะแยะเนี่ยแต่ถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของ culture เรื่องของผู้คนในการทำงานเนี่ย เรือคุณก็เหมือนมีรูอยู่นะครับจะหันไปทิศทางไหนก็ตามมันก็จมลงใต้น้ำอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้ว การทำงานของบริษัท Apple เนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาเล่าให้ฟัง ฝาก subscribe podcast แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่กับแปดบรรทัดครึ่ง podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่มีเวลาเช่นคุณครับสวัสดีครับ